มึงก็อยู่ร้านนี้เหรอไอ้สเปเปรย์เปรย์สเป นายว่าจ้าจะภาผมเองเนี้ยมพตบุ๊เซว่าวนะมาควบจังกอนมาจุจิกันไว้ไี่ไปออกเลยคนไปวางก่อนกันมมไปออกเลยจุดโซ่วางก่อนเน้วางเนี้ยมาีมาี มา้ะพ <ique> ี่เดี๋ยวีะพี่เดอ๋ยวไปอันอเดี๋วตพี่เอาเอาาเอาเท้าเารอกแนบกับเราเอาตรงนี้มาเลยเอามาจูกันไว้จูกันไว้จะต้อนรับต้อนเ้าบานนี้เจ้าเขาโบมิ่งเขาเอากุน แกก็มาแล้วข้าาสี่บายังก็นิงเข้าสี่บาทขสีามาเนี่จ้ะลุงตาขาวสีบานะวะข้าวสีนบางขาสี่บาเข้าวสี่บาทข้าวสีบาทข้าวสี่บาข้าสี่บาุ้าวบา้าีา้าวสี่าข้าส่าาีาา่า้วาาบา้าา

มั <S 2> <S 2> en> นมีอะไรทำแน่รเดายเบ้าอโบกินี่นะเขากินายแล้วเออบเากินเอาเช่ี่เข้าที่พาเคยเป็นผู้หาลูตาเป็นผู้เลี้ยงเออแม่แม่เนี่ยเนียนจดไปเรบ่ยว่าเลยจดแม่นวุฒิมนุาไร้ห่วอยากได้ ตาเป็นสุรีข้าวซีฟานี่เขายงไปลลูกตาสุรงลูกตาด้วยาสุรีแลวเขาโยงไปลูกตาโนายครับตาเขาลับเออลับขึนเลยโยงขึ้นเในหลงตาขอเขาเต่สมุดตาบ่าวันสมุดเตง่ายเนาะห้าตาท่าพลับจสดีด